เอาดีๆก็มันไปสอน
ใครเติมกากเพชรเสาหลักสะโพกอันนี้เสาหลักหัวนม
ใช่
แล้วทำไมเราต้องเป็นมิตรกันล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็น Get Ready with me หรือว่าจะเป็น vlog สั้นๆ ก็ไม่รู้ คือวันนี้เราจะไปงาน Fumefest วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว เมื่อวานไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่ายุ่งมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะแต่งหน้าไปงานนะคะ ก็คือแต่งหน้าขึ้นคอนเสิร์ตเอง แต่ว่าเราจะแต่งแบบไม่ได้เต็มมาก เดี๋ยวค่อยไปเติมที่งาน เมื่อวานลองเติมจากที่บ้านไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันเอือดมากเลยอะเดี๋ยวเราจะขอแต่งหน้าแบบไวๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปละ มาเริ่มแต่งแบบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว นี่นะคะทุกคนจองแซลมอนอันนี้สวยมาก
The light. I've been waiting right outside for you to come grab my thighs.
สิ่งนี้คือ Huda Beauty ซึ่งแบบว่าโคตรจะติดทนนะทุกคน วิธีการใช้มันจะงงๆหน่อยเพราะมันดูเป็นปากกาแล้วสีมันก็ดูแบบออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ว่าภาพรวมก็คือค่อนข้างที่จะติดทนนะคะอะลากลาสลากลาสลากลาสเบอร์อะไรเนี่ยอันนี้เอ้ยเบอร์อะไรเอ้ยเบอร์อ๋อเบอร์07
Still, I can't forget why, as you kiss my neck,
สีช็อกโกแลต เราไปติดตาสองชั้นมา เวลาที่เราติดตาสองชั้นเราจะติดแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ เนี่ยเราจะผ่าแล้วก็ติดครึ่งเดียว เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ตาสองชั้นมันใหญ่มากหรือแบบชัดเกินเราแค่อยากเปิดหางตาเฉยเวลาที่กรีดอายไลเนอร์มันจะได้กรีดได้ยาวขึ้นนะคะ
You to come,
นี่เห็นไหมเราแค่จะเปิดหางตาเฉย
you to come.
ต่อไปติดขนตานะคะ ก็ใช้เป็นขนตาจับชอบแบบนี้เลย มาทุกคนพร้อมแล้ว เราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะคะ แต่ว่าจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องทำก่อน เช่นเข้าร้านแล้วก็ไปแข่งคาราโอเกะแบบเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องใส่ชุดอื่นไปก่อน วันนี้ใส่ชุดของ Gentle Woman นะคะที่เอกกับ Metal Maker ไปทุกคนไปงานกันจ้า
Next to you got me questioning what I think is important. And oops again, don't know what I've been oh I turn to when you make me sweat.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเตรียมไปแข่ง The Voice ซึ่งตอนนี้มีอินฟูมากมายอยู่ในห้องนี้นะคะ เมื่อกี้ไปพูดมานะคะก็คือได้ฝากลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับเยอะแยะมากมายไปแล้วนะจ๊ะ ชอบมากแหล่งเวทีอ่ะคือมีกายภาพจริงจังอ่ะเข้าใจปะคือจริงจังสุด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอก Season 5 นะครับ
นี่เราจะได้อยู่เวทีเดียวกับเขา จะร้องยังไงเนี่ยมึงดู
ไม่เสร็จไปแล้วอันนี้
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วร้องเสียงสูงแข่งไปแล้ว
อ๋อแล้วสูงฮัลโหลสาวๆฉันเห็นเพลงใหม่พวกเธอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะท่าเต้นมันเลิศอ่ะ รอแล้วนะรอแล้วกอดท่าให้หน่อยกอดท่าให้หน่อย ได้เลยกูตั้งกล้องเลย กูตั้งกล้องเลย
แล้วเราก็จะบีบนมแล้วมีอันเนี้ย ข้างบน
เฮ้ย
เจมไงเจม
โอ้ my god โอเค
แล้วมันหัวอย่างนี้ พร้อมกับมือเราอยู่อย่างนี้
บีบนม
ระหว่างที่เราบีบออกเราเอาลงอย่างนี้ รีบลงรีบลง
โอ้ my god ไปแกะที่บ้านนะคะ
ตอนนี้ได้ถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปแกะต่อที่บ้านแน่เจอแน่
เจอแน่แต่อันนี้อยู่บนเวทีด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวไป
ตายหาแล้วกูแต่ละคนบนเวที เฮ้ย ไม่ต้องร้องแล้วกู ไม่ต้องร้องละ เจอกันบนเวทีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เป็นไงล่ะ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ และเราอยู่กับส้มมาลี
ไม่ค่ะ for eve
โอ้ย for eve ถูกต้องต้องออกเสียงเหมือนแฮนนาด้วยนะ
สวัสดีค่ะพวกเรา for eve
เออ for eve ชอบมาก เมื่อวานตอนอยู่บนเวทีแฮนนาทิ้งสะโพกใส่หนู หนูเลยทิ้งสะโพกกลับตอนคุย
หลังอะอยากให้ทิ้งเอาสะโพกชนเลย
เออ เห็นไหมล่ะแฮนนา
ได้ challenge ได้แปลว่าพี่ผ่านในรอบนั้นเนาะอันนี้ค่ะแล้วก็คุณส้มมาลีค่ะ
อ้าวเรา ไปอยู่ใกล้กันมากมานานมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครคือใคร
แล้วก็เราเคยนัดกันว่าจะเต้นด้วยกันเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
นัดกันประมาณแสนล้านรอบ ไม่เคยได้เต้นด้วยกัน
Run to me, confess your love, at least just say, confess your love, at least say.
เฮ้ยแต่วันนี้แต่งตัวน่ารักมาก คือมาเป็นธีมชมพู
ถูกต้อง คือจังหวะเนี้ยเสียงไม่ได้แต่เราสีมันต้อง
เอาสีชุด
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ร้องเพลงยังคงคอย
ยังคงคอยโอเค รอดูนะจ๊ะ เสียงดังไม่ได้ ไม่มีคนอยู่ลูกนั่งหลับอยู่ เสียงดังไม่ได้
twerk ค่ะ twerk twerk ทำไงนะทำไงนะ เพิ่งค้นพบว่าพี่ไม่เคย twerk มาก่อน
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ร่างกายแบบไหน
ใส่ก้นสิไม่ใช่เหรอใส่ก้นที่ไอ้กำลังทำอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ พี่บอล
สวัสดีครับ ไม่เป็น
มา ย่อพี่บอล
เอาเราสลับเบอร์กันเหรอแม่ง2 ปีแล้วยังไม่ได้เลย
ขึ้น ลง ขึ้น ลงขึ้น ขึ้น
ไม่ไปอ่ะ
โอ้
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทฤษฎีแล้ว
พี่บอลทำได้ด้วยเนี่ย
ไม่อยากเกิดเบรก ไม่ใช่ ข้างหลังเหรอ
คืออยากสอน twerk มากเลย
โอ้โห เข่าดีด้วย
คืออยาก
ไม่เลือกคนสอนที่เข่าดี
ๆอยากสอน twerk คืออยากให้ทุกคนได้เป็นสะโพกไทยแลนด์เหมือนกันนึกออกไหม
จริงเหรอ
พี่เฟิร์นสนใจได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเข่าดีๆก็มันไปสอน
แล้วสอนคนเพิ่งผ่าตัดเข่า ชวนพี่โอ๊ตเลยชวนพี่โอ๊ตเลย รีบกลับไปใช้ทุกวันเลย ไม่ได้ตัว work พี่ตัว work
เก็บเราก็เก็บตูดลงไปก่อนเก็บตูด
เก็บตูดเข้าไปก่อน ไหนบอกมึงเข่าเจ็บไงมึงย่อซะลึกเลย
เก็บตูดเอาตูดขึ้น เอาตูดลงขึ้น ลง หวังว่าการสอนในครั้งนี้จะได้ไปใช้ในชีวิตจริง
ได้ครับจะพยายาม
ขอท่าลีลาหน่อยไม่เคยเรียนลีลาเลยไหนยังมันยังไงมันยังไง ลักษณะการพูดเหมือนพี่กั้งมาก
มีแต่คนบอก
แล้วเป็นเพื่อนพี่กั้งแล้วหน้าก็คล้ายด้วย
มีแต่คนพูดเคยให้กั้งคุยกับผู้ชายอ่ะ ประชุมสายอ่ะแล้วเราไม่อยากคุยอ่ะให้กั้งคุยแทน
แล้วคนก็เชื่อ
เชื่อ
แล้วเหมือนจริง
ผู้ชายเชื่อ
เหมือนมาก
เป็นจากช่อง Space Space นะครับ The Voice ไปต่อนะฮะหรือพอแค่นี้ลุยกันต่อที่ทีมต่อไปตู่ soundtiss กับส้มมาเลย ระดับไหนก่อนอันนี้ professional อยู่แล้วตู่ส้มฮะ go ไปเลยเอาสนุกสนุก
แล้วแต่ตู่
เอาสนุกสนุก
แล้วตู่โยนโยน
โอเคค่ะอย่างนั้นเลยก็ได้ค่ะ
อ้าว go ไปเลยนะครับ
เนี่ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่เอาคนจะ twerk ให้ดูหนึ่งที
ขอแบบสามชาติสนุกกว่านั้นก็ อยากเห็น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  โอ้โห
ทุ่มทุนเป็นการขอบคุณ ขอบคุณค่ะ มาในห้องแล้วนะคะทุกคนดิฉันจะมาขึ้นหน้าใหม่ที่แปลว่าแค่งานผิวอุ้ยอันนี้ดิฉันใช้ที่ล้างหน้าของเกลิเกิลนะคะของพี่เฟรนที่เป็นแบบพกพาอย่างโคตรเลิศ ที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะเนื่องจากอยู่กับช่างแต่งหน้าเยอะเกินกลายเป็นคนขี้ขิงไปเลยเมื่อกี้บอกว่าอันนี้ขึ้นหน้าหรือยังมินชี่บอกว่า
อันนี้หน้าเช้านะเมื่อวานอะทุกคนขิงกันไม่หยุดฉันก็ต้องมีติดมาบ้างแล้วล่ะเมื่อวานทุกคนจะฟันเพชรผมเพชรกันหมด
คือเมื่อวานอ่ะฉันติดเพชรก่อนใคร4เพชรตรงนี้หันไปมินชี่ติด6หันไปพี่อูนติด8พี่ส้มติด10กูเลยติดสะโพกไปเลย
มันติดเพชรหลังล่าง
เรามีลูกเล่น
ใช่พอติดสะโพกกูหันไปพี่อุ่นสเปรย์เพชรที่ผม
อีเนยเลยโทรบอกว่าเดี๋ยวไปวัดแป๊บจะไปเอาทองคำเปลวดูกันว่าวันนี้เราจะติดเพชรกันทั้งหน้าไหมหรือเราจะแต่งลุคคีบาโรผมจะต้องคิดราคาเพิ่มตลอดเวลาไปใดอุ้ยเป็นไรอ่ะ มีคนจะวางยาฉัน
แต่งหน้าได้ ว้าวมากอ่ะ
เรื่องจริงปะวะ
10 ปีมีคนนะ นี่คือสิ่งที่วงการ beauty blogger ตามหามาตลอด 10 ปี และนี่คือเพชรเม็ดงาม นั่นคือมินชี่นั่นเองค่ะ
เกิดตั้งนานกูรอรับเมื่อกี้กูรอรับแล้วไม่ใช่กู
เมื่อกี้
แต่เฮ้ย
เป็นต่อซาตออยู่แล้วเห็นไหมล่ะ
แล้วคือตัวเซตตี้ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมินชี่ก็เริ่มเป็นคนไม่เหมือนเดิมละ
ใช่ฉันอยู่กับพวกเธอเยอะ
เขาอยู่แบบนี้เยอะเกิน
เราจะขิงใส่กันทำไม
แล้วทำไมเราต้องเป็นมิตรกันล่ะ มันง่วงขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ชาร์จแบตเตรียมตัว
โอเคชาร์จแบตไปก่อน พี่ส้มจะติดเพชรกี่เม็ดบอกหนูด้วย ถ้าพี่ติด5หนูจะติด8โอเคเดี๋ยวติด20เม็ด
เฮ้ยอย่าสร้างมาตรฐานมากเว้ยเหนื่อย
ช่างเหนื่อยนะคะ เข้ากันจ้า อุ๊ย ขอบคุณครับ เย้
หลังคอนเซ็ปต์จะหิวมาก
จริงเลยของจริง เย้
วันแบบน้ำตาตกแล้ว
makeup วันนี้ติดเพชรแล้วเหรอ ฉันติดทีหลังเพราะฉันจะรอดูคนอื่นติดก่อน เธอเจอฉันแน่ ถ้าเธอติด8เม็ดฉันจะติด18เม็ด
ตอนนี้พี่ตู่คือ โอ้โห หัวนะตั้งแต่ปลายที่สูงที่สุด ล่างที่ต่ำที่สุด ไม่มีอะไรผิดเลย ถูกหมดเป๊ะสีคิ้วตาปากไม่มีอะไร drop เลย เดินเจอผู้หญิงมา50 คนพี่ตู่สวยสุด
เพชรเยอะไปปะ
หรอคะ
ไม่เรานึกถึงปีที่แล้วอ่ะไอตู่พิมพ์เมาส์แบบติดเพชรที่หน้าด้วยนะเวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยแล้วนี่คิดว่ามันพูดประมาณว่าเออติดเพชรด้วยเนอะก็เลยตอบไปว่าได้หมดไอตู่ตอบมาว่ากูไม่ได้ให้มึงเลือกกูบอกให้มึงติด
เนี่ย
พอกัน
เฮ้ย
แล้ว
เกินไปแล้วเนี่ยแฮ
มันวันสุดท้ายแล้วอีเพชรที่เอามาใช้ให้มันหมด
เฮ้ย
ซีตรงซีตรงผ่านกีเตอร์
เม็ดอะ
เช็ค DM ด้วยนาซาโทรมาเจอดาว
ใครที่เสี่ยงต่อตายเป็นต้อลุกกันออกจากห้องนี้นะคะ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว หน้าเหยียดด้วย นี่ไง นี่ไง เอาไงอะฝั่งนั้นก็ยังไงคะ เอาให้ฉ่ำนี่นะคะ
นี่นะคะ ทุกคนไปตามซื้อได้แต่ทำไม
หมดจบ
เราห่วงมากไม่ยอมใช้กับกูด้วย
ส่วนทางนี้ก็ตาบอดเหมือนกัน และพี่แพ็คงงยืนงงในดงกากเพชร
ไม่คือพี่งงในชุดน้องตู่น้องตู่บอกว่าชุดนี้เรียบร้อยใช่ไหม
ตอนแรกมีทุกคนทักว่าโป๊ตู่ว่าโป๊
เออโป๊
ไม่เป็นไรมาตรฐานไม่เท่ากันมาตรฐานน้องตู่ว่าไม่โป๊ก็คือไม่โป๊
เห็นไหมล่ะ
ไหน ปั๊ม
บุ้งเห็นไหมล่ะ
อันนี้อะไรติดอ่ะ
เฮ้ย
อะไรติดตรงนี้
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยอะไรติดค่ะ
เฮ้ยมด
เฮ้ย
เอาหน่อย
หลังของมึงจะต้อง
กูจะบ้าโอ้ยแล้วชีอุนเป็นหวานเลยวันนี้ หวานเลยเพราะวันนี้ต้องแบบเป็นธีมสีทองนะคะเราก็ใช้สิ่งนี้อันนี้ของคอสลูทุกคนมันโคตรจะวิ้งแบบอ่ะไปคุณเนย โอ้ยจักรจี้จักรจี้จักรจี้ใหม่จ๊ะ นี่นะคะ
นี่ว่าต้องดื่มนะ
เฮ้ย ดื่มไปเลยเหรอ เห็นไหมล่ะ นี่ ถูก
โอ้โห มันแบบ โอ้โหเลยอะ
แบบพระพุทธรูป พระพุทธรูป
พี่ขอโทษนะน้องตู่ถ้าผู้ชายเขาจะชอบคนที่หุ่นดีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แอบถูกกระโปรงขึ้นด้วย อันนี้สำหรับสะโพกอันนี้สำหรับหัวนม
ใช่ใครก็ตามที่อยากรู้ว่าหัวนมเป็นยังไงทักมานะคะหลักไหม โอ้เสียวอ่ะ
เฮ้ยเมาเฮ้ยเมาเฮ้ยเมาโอ้
ไม่ลงสักที
เอาปิดไฟแสงได้สว่างตรงนี้
รวมมือกันมา
วันนี้ รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วฟอร์มวงฟอร์มวงเราฟอร์มวง พร้อมหรือยัง พร้อม พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปโชว์กันเถอะไปโชว์กันเถอะ3 2 1
1 2 3ขออีกใบนะครับ1 2 3อ่ะฟรีสไตล์เลย
ใครเติมกากเพชรใครเติม ไม่มี ใครเติมเอง
เมื่อกี้กูไม่ได้ลงกูก็เลยพูดลงไง จะเติมเหรอ
มินชี่เติมแล้ว
เรื่องราวคือฉันเดินมาบอกว่าเพลงมึงร้องยากมาก มันเลยบอกว่า
เดี๋ยวขึ้นไปทำให้
เอ้ยเรามาจริง
มาจริงแต่ว่าตอนเนี้ยร้องว่าอะไร
ขอบคุณ เอา ให้ดูแค่ตา
ให้ดูตาคุณแต่ต้อง
เออตายหาแล้วสรุปกลัวมันมาดีไหมเนี่ย สะโพกสะโพก โอ้โหเวอร์ปะล่ะ
เปิดต้องเปิดทางก่อนเปิดทางให้เขาก่อนเปิดฟอร์เขาหน่อยแหวกแหวก
นี่คือ สะโพกมหาการมฤตยูมหาลัย ตู่ soundtiss
แล้วก็ลงลิฟต์ไปเลย ใจ จริง
เมื่อกี้เป็นนางสีดาแบบสาววาย
สุด
นางสีดาแบบเหยินแบบคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
แต่วันนี้สวย วันนี้ลำสวยมากประทับใจ
วันนี้ ยังน่าถูกด้วยตอนจบ
เก่งมากจบปึ้ง
เป็นไงล่ะปึ้ง ไปแล้วนะคะ นักล่าฝันคนนี้จะไม่ได้ไปต่อแล้ว ตึงตึงตึง bye bye ค่ะทุกคน bye bye นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนักค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน bye bye
เฮ้ย บ๊ายบาย see you แม่สีดา
bye bye see you จ้าเอ้ย
sorry นะ
แม่สีดา sorry นะ เฮ้ย buddy เราไปแล้วนะ
เฮ้ยว่าไงบัต my bro เต soundtiss นะครับ นี่คือ partner ที่ดีที่สุดของผมนะครับ นี่ครับ เอวสะโพกแห่งประเทศไทยต้องยกให้ soundtiss นะครับ
ถูกต้อง
เขาคือสะโพกที่ต้องยกให้เป็น Guinness World Record นะครับ
และนี่คือหัวแห่งประเทศไทย พี่ว่านขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากตู่
เก่งมาก
เดี๋ยวพี่จะหาอะไรที่แบบมันยากเกินกว่าเหตุ เช่นปีนบันไดมีด ลุยไฟ เป่าแก้ว ขอบคุณที่โลกนี้มีตู่นะ
ครับ
ได้
ขอบคุณครับ เจอกันครับพี่ว่านสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โคตรเก่ง เฮ้ย คุณล่ะ
คุณเนยเลยค่ะโสดนะคะ จีบได้จ้า
อุ้ยอีกแล้วเหรอ
อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น ทั้งปีทั้งชาติบ๊ายบายค่ะสวัสดีครับพี่โจ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับครับทุกคนไปแล้วไปแล้ว ปิดคลิปตรงนี้นะคะ ทุกคน พี่เวงบอกว่าปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้าย เพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นงานที่เข้าเนื้อมาก คือแบบคืองานใหญ่มากตอนแรกที่พี่เวงบอกว่าจะทำสิ่งนี้เราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคน เราตกใจแต่ปีที่แล้วแล้วว่า มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรองาน นั่นแหละ แต่ว่าก็ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็หวังว่าจะมีปีหน้า เป็นอะไรที่ขายวิญญาณมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนไปแล้วปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย